สวัสดีครับตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านบูรูบูรูดูบาดูชื่อเรียกยากเหมือนกันแต่ก็ถามว่าบรรยากาศถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวอยู่ย่านนาคนิวาส ห้าสิบเจ็ดนี่เองอยู่ที่จอดรถอ่ะถือว่าโอเคเลยทีเดียวแล้วเพลงถือว่าบรรยากาศเสียงเพลงก็ถือว่าเพราะแต่ที่สำคัญนะจะมีเบียร์บอกเลยว่าที่นี่ อ่าเบียร์ครับบอกเลยว่ามีสูตรของเขาคิดเองด้วยแล้วก็ ถ้าใครอยากลอง แล้วก็ราคาใช้ได้เลยทีเดียวแค่นาคนิวาสห้าสิบเจ็ดนี่เองใครสนใจนะลองมาชิมนี่เจ้าของร้านชื่ออะไรครับผม
เฉินครับ
เจ้าของร้านชื่อเฉินนะฮะใครมาก็ติดต่อเขาได้เลยบอกว่าเพลงนี้บรรยากาศ บอกว่าอินเตอร์ทีเดียวคนที่ชอบเที่ยวแซกโซโฟนเนี่ยจะรู้ว่าเพลงสไตล์นี้ที่นี่ก็มีนะฮะ ลองอยากให้ลองคือเบียร์คราฟนะฮะนี่วันนี้ผมจะลองอยู่หลายๆตัวเลยบอกเลยว่าเด็ดนะฮะ แนะนำแนะนำแนะนำตัวนี้เนาะ
ค่ะแนะนำ
อันนี้ของร้านของที่ร้านนี่ชื่อในชื่อชื่ออะไรฮะตัวนี้
ใช่ บี ดี บี ดี ไอ พี เอ ค่ะ บูดูบาดู ไอ พี เอ
อ๋อบูดูบาดู ไอ พี เอ นะฮะนี่ฮะเดี๋ยวมาลองดูว่า รสชาติจะเป็นยังไงฮะตัวนี้
เอ่ออันที่จริงมันจะเป็นลูกครึ่งระหว่าง ไอ พี เอ กับลาเกอร์
อ๋อ
เป็นลูกครึ่งระหว่าง ไอ พี เอ กับลาเกอร์ ก็จะมี character ของ ไอ พี เอ แต่จะมีความ light ๆทานง่ายเหมือนลาเกอร์
อ่าโอเคต้องลองดู
อ่าลองดูค่ะ
เฮ้ย ดีอ่ะมันมีความเป็นเป็น fruit เล็กๆ fruit เล็กๆแล้วทานง่ายไม่ คนนี้ไม่ชอบทานรสขม ผมว่าตัวนี้ดี ตัวนี้แนะนำเลยเหมือนชอบทานเบียร์ขวดเบียร์ไทยอยู่แล้วก็ตัวนี้เหมาะ
อ่าใกล้เคียงใกล้เคียง
อ่าตัวนี้ใกล้เคียง แล้วมีกลิ่นหอมเลยนะ
มันจะเป็นมีความ ไอ พี เอ ก็คือจะมีกลิ่นผลไม้ตบหลังอ่าใช่
อ๋อ อ่าตัวนี้ดีตัวนี้ดีแนะนำโอเคบุญเอออันนี้อะไรฮะอันนี้อะไรฮะ
โคยฝรั่งค่ะ
โคยฝรั่งเอาละเดี๋ยวเรามาดูโคยฝรั่งกันโคยฝรั่งนะ เดี๋ยวชอบชอบชิ้นนี้เดี๋ยวมาลองชิมดูว่าเขาเป็นรสชาติอ่าเป็นฟรุตนิดนึงฮะเดี๋ยวเรามาลองชิม ก็นี่ประมาณห้าเปอร์เซ็นต์ เฮ้ยตัวนี้ดีนะแค่อะไรครับโคยฝรั่งก็คือ ผลผลไม้ เออชื่อนี้ดี
ทานเบียร์ไหมคะ
ร้านบูดูบาดูนะฝากไว้ด้วยครับโอเคลาดพร้าวเจ็ดใช่ไหมฮะ ครับ ลาดพร้าวเจ็ดเบียร์ดีอาหารดีและเพลงบอกตรงว่า เยี่ยมครับผมบูดูบาดู